สำนักงานคลังจังหวัดลำปางขอเสนอ รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำปาง ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดลำปางในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรวมขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่ เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ขยายตัวในอัตราที่ลดลงจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ แปดจุดห้า สะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านการผลิตและการใช้จ่าย เศรษฐกิจด้านการผลิตขยายตัวร้อยละ สองจุดเก้า เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากดัชนีภาคเกษตร ขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดสาม เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ตามปริมาณผลผลิตข้าวนาปรัง เนื่องจากเกษตรกรเร่งทำการเก็บเกี่ยว อันเนื่องมาจากฝนตกชุกในห้วงปลายเดือน ขณะที่สถานการณ์ด้านราคามีแนวโน้มต่ำกว่าปีที่แล้ว จากการเพาะปลูกข้าวนาปรังในปีนี้ ซึ่งมีการเพาะปลูกมากกว่า สอง เท่าของปีที่แล้ว อีกทั้งมีปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับการเพาะปลูกข้าวนาปรัง จึงเป็นปัจจัยด้านบวกที่สนับสนุนให้พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มมากขึ้น สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีการเพาะปลูกเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ขณะที่ราคาผลผลิตยังคงมีแนวโน้มทรงตัว ด้านปศุสัตว์หดตัวจากจำนวนโคกระบือ สุกรและไก่ ตามความต้องการของผู้บริโภคลดลง เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคแอนแทรกซ์ทำให้ผู้บริโภคมีความกังวล ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากข้อมูลภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอุตสาหกรรมขยายตัว จากผลิตภัณฑ์คอนกรีต และวัสดุก่อสร้าง ซึ่งมีปัจจัยหนุนจากความต้องการใช้งานเพิ่มขึ้น เป็นไปตามภาคการก่อสร้างที่มีแนวโน้มขยายตัว โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างภาครัฐ ที่มีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งปริมาณผลผลิตกระแสไฟฟ้า และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมขยายตัวเพิ่มขึ้น ภาคบริการขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสี่ เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน พิจารณาจากภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร และหมวดขายส่งขายปลีกที่เพิ่มขึ้น ตามการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยว และปัจจัยบวกจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ที่สนับสนุนการใช้จ่ายให้เร่งตัวขึ้น รวมทั้งได้รับแรงหนุนจากกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนรายได้จากการท่องเที่ยว ส่งผลให้จำนวนผู้เข้าพัก และจำนวนผู้เยี่ยมเยียน และรายได้ของผู้เยี่ยมเยียนเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจด้านการใช้จ่าย ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหก เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากยอดขายของบริษัทขายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และอะไหล่และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้อง และภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้รวมขยายตัว ตามการบริโภคที่เกี่ยวเนื่องกับภาคบริการ และสินค้าอุปโภคบริโภคที่ปรับตัวดีขึ้น จากปัจจัยด้านรายได้ และแรงสนับสนุนเพิ่มเติมจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ทำให้การใช้จ่ายหมวดสินค้าอุปโภคบริโภคและหมวดบริการเพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสี่ เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากจำนวนรถยนต์บรรทุกจดทะเบียนใหม่ พื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวม และยอดขายวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้างที่เพิ่มขึ้น ตามภาคการก่อสร้างที่มีแนวโน้มขยายตัว โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างภาครัฐที่มีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง การใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ตามการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะงบลงทุนของส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้น ด้านรายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ สี่จุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้น เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลง ร้อยละลบ ศูนย์จุดห้า เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน โดยมีปัจจัยหลักจากการลดลงของราคาสินค้าในกลุ่มอาหารสด โดยเฉพาะผักสด ผลไม้สด จากปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ตามสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย รวมทั้งการลดลงของราคาสินค้าในกลุ่มพลังงาน ได้แก่ ค่ากระแสไฟฟ้า แก๊สโซฮอล์ และน้ำมันเบนซิน ตามสถานการณ์ราคาพลังงานในตลาดโลก ด้านการจ้างงานขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน โดยภาครวมทยอยฟื้นตัว ตามภาวะเศรษฐกิจทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ถึง สอง ต่อ สาม สาม หนึ่ง ถึง สาม สาม สี่ หรือผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ สวัสดีค่ะ